นี่คืออีกหนึ่งวงนะครับที่มาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับชื่อวงว่าชงคอบอย ไปดูนี้ ว่าเป็นน้องๆกับป๊อกกับแป๊กไหม กับป๊อกกับแป๊กไหม <laughs> ตายละ มือกองวิ่งนำมาที่ตัวนิดเดียว ตัวนิดเดียวจริงๆอ่ะ อันนี้ต้องบอกไว้เลยเริ่มจากเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้น้องๆครบกันแล้วนะครับบนวงบนเวทีห้านาทีจากนี้ไปครับกับการ set up วงดนตรี บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่านี่คือน้องๆที่เรียนอยู่ในระดับชั้นม หนึ่ง ทุกคนครับผม เด็กม หนึ่งเข้ารอบมา โอ้น่าดูมากอยากลุ้นอยากดูว่าจะออกเป็นยังไงโอ้โห ฝีมือจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูเพื่อนๆนะฮะมาเชียร์กันเต็มเลย เด็กมหนึ่งอะเนาะน่ารักมาก มีป้ายมาเชียร์ด้วย ขอเสียงแฟนคลับชมคอบอยหน่อยเร็ว นำทีมโดยคุณแม่เลยหรือคุณยาย คุณยายเลยโอ้ย คุณยายมาเชียร์หลานนะ มาเชียร์หลานชอบมากคุณยายสุดยอด คุณยายถือป้ายไฟเองเลยใส่แว่นดำมาด้วย สุดยอด น่าชื่นใจนะฮะน่าชื่นใจ ว่าณวันนี้เรื่องของดนตรี กับการใส่ใจนะฮะกับความตั้งใจอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนนะครับให้เด็กๆเนี่ยได้ทำสิ่งดีๆเป็นกิจกรรมร่วมกันแบบนี้นะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สุดยอดจริงนะฮะ ข้างล่างเนี่ยเขาพยายามจะมีเพลงเชียร์อยู่อ่ะข้างล่างหน่อยสามสี่
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
น่ารักมากมันเป็นภาพที่น่าเอ็นดูมากทุกคนทุกคนดูตากล้องของวง ดูตากล้องของวง เนี่ยตากล้องของวงเธอเธอมานี่นะขึ้นมาบนเวทีหาพี่เป้หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยโชว์ตัวหน่อย ตากล้องของวงตากล้องของวงปรบมือหน่อยนะ อ่ะถ่ายเพื่อนๆนะถ่ายเพื่อนๆอ่ะถ่ายเพื่อนๆ โอ้ยทำอะไรก็น่ารักไปหมดในวงนี้ น่ารักจริง เนี่ยอาถ่ายเพื่อนให้ใกล้ชิดกันหน่อย ดูมันมีความน่ารักไปหมดเลยอ่ะ น่ารักน่าเอ็นดู เหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับสองนาทีกว่าๆชงโคบอย เซตวงนะครับยังมีเวลาอีกสองนาทีกว่าๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งวงที่น่าสนใจมากนะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้อยากดูเหมือนกันว่าฝีมือจะเป็นยังไง รับประกันการันตีจากคุณยายโคชงบอย <laughs> เมื่อกี้ผมพูดชื่อวงผิดเปล่าคุณยาย พูดผิดเปล่าเอาใหม่รับประกันการันตีจากคุณยายชงโคบอย <laughs> พูดชื่อวงไปเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยพูดผิดเปล่าวะ <laughs> เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ หนึ่งนาทีกว่าๆตื่นเต้นไหมลูกดูท่าทางตื่นเต้น ตื่นเต้นนะ รู้สึกไงตอนนี้
ก็ ตื่นเต้นนิดนึง
นิดนึงนะเราเราอยากระบายความตื่นเต้นไหม วักสักหน่อยไหมวักสักหน่อยไหมไม่วักนะ <laughs> ดูนักร้องนำตื่นเต้นมากอ่ะ สู้สู้สู้เอาให้ไฟหน่อยนะเฮ้ยต้องสู้ต้องสู้ ให้กำลังใจเต็มที่ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที คุณจับตามองดูมือกลองด้วยนะครับ มือกลองเอาเรียกว่าง่ายๆครับ ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยครับผม โอ้ย โอ้ย โอ้โห พี่น้องครับพี่น้องครับ เมื่อกี้แค่ test อยู่แค่ test แค่ซ้อมแค่ลองแค่ลอง แค่ลองเวลาจะหมดแล้วนะครับสมาชิกในวงครับพร้อมไหมครับพร้อมนะฮะพร้อมนะฮะพร้อมนะฮะห้านาทีจากนี้ไปครับพี่น้องครับเราจะไปดูฝีไม้ลายมือนะครับวงจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนและนี่คือวงช่องคอบอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราวงชงโคบอยจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน พี่ๆทุกวงและกองเชียร์ของทุกๆโรงเรียนเลยครับ ถึงแม้พวกเรายังเป็นเด็กอายุน้อย แต่พวกเราก็มีความฝันนะครับ พวกเราก็เหมือนกับเรือเล็กๆ ที่อยากจะออกจากฝั่งไปครับ ขอบคุณครับ เสียงลมคำรามฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร ทะเลเอาจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุทางโถมอยู่ในใจ โว้โว้โว้ โว้โว้โว้ จะออกไปแต่ขอบฟ้าแต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจของเรา ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตรายพายุทางโถมสักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายมันโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป จะขอบฟ้าที่กลางความหวังมันยังของฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่วันนี้มาเชียร์พวกผมครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับ พายุทางโท สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ฉันขอบฟ้าสีครามความหวังมันต้องใจหรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป แต่ชีวิตมันยังยืนยันที่จะไป ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห สุดยอดเลย พี่น้องครับเสียงทุกเสียงส่งให้พวกเขาหน่อยชงโคบอย โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย โอ้โหเอาพวกเรามารวมตัวกันหน่อยเด็กๆเอ้ย โอ้โห ใส่เต็มจริง ก่อนจะคุยกับน้องๆนะฮะเมื่อกี้ได้ข้อมูลมานี่คือน้องๆในระดับในม หนึ่งถูกไหมแล้วพวกเขาเนี่ยนะฮะทุกคนอยู่ห้องเดียวกัน แล้วอยู่ห้องคิงของโรงเรียน ไม่ได้เล่นดนตรีเก่งอย่างเดียวนะเรียนเก่งด้วยนะ โอ้ my god โอ้ตายละมือกลอง มือกลอง โชว์ตัวเดี๋ยวลูก ชื่ออะไรครับ
ฟูจิครับ ฟูจิครับ
โอ้ตกใจนึกว่าชื่ออุนจิ <laughs> น้องฟูจิแต่ละเห็นเห็นน้องแล้วนึกถึงตัวเองไงก็ไม่รู้ ดูคล้ายๆกันน่าจะเป็นลูกผมได้ <laughs> โอ้เล่นเล่นดนตรีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ่อ ประมาณ
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอลูก ลูกก็เพิ่งเติบโตมาอีกไม่กี่ปีเองนะลูก
ประมาณปสามครับ
อ๋อตอนปสามเอางี้ดีกว่าผมว่าเรื่องราวของวงน่าสนใจใครจะเป็นคนเล่าดีรวมตัวกันยังไง อ่ามือเบสของเราชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อกอล์ฟครับ
ชื่อกอล์ฟชื่อกอล์ฟเป็นหัวหน้าวงนะครับพวกเราตบมือหน่อย
คร
เป็นหัวหน้าวงั
บ
ก๊อฟพี่แป้ชื่นชมมากเพราะน้องเด็กมากแล้วเล่นดีมากเล่าซิว่ารวมตัวกันได้ยังไงอะ
คือว่าที่โรงเรียนมีจัดประกวดการแข่งขันด้านความสามารถต่างๆครับ
ครับ
ก็เลยผมก็เลยคิดว่าอยากจะเล่นดนตรีขึ้นมาครับ
อ่า
แล้วก็ได้ชวนเพื่อนๆมารวมวงกันโดยตอนแรกมีเป็นมือกีตาร์คนนี้ชื่อพจน์ครับแล้วก็ผมแล้วก็พสินแล้วก็ฟูจิครับ
ครับ สี่คน
ครับ
ครับ
แล้วก็มาฟูวงตอนประมาณป ห้า ปลายๆครับ
เขาใช้คำว่าฟูวงแขกผู้เกียรติ ฟูวง โอ้ my god ครับครับต่อครับไม่ขัดแล้วครับ
แล้วก็เล่นดนตรีมาเรื่อยๆจนมาเจอเวทีประกวด Hot Wave นี่แหละครับที่ให้โอกาสพวกผมได้มา
เฮ้
ทำ
ย
ขอบคุณครับ
รักอ่ะ พี่นิกถึงกับลุกขึ้นตบมือเลย โอ้เนี่ยมันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกในวงมาจนถึงวันนี้เพื่อที่จะมาประกวด Hotwave Music Awards วันนี้
ครับ
โอ้โหชื่นใจจริงๆเลยนะฮะเอาละแต่ผมเชื่อว่านะฮะกรรมการทุกคนคงอยากจะมีอะไรอยากจะพูดให้กับน้องๆคุณแอนก่อนเลยครับ
ว้าย จะบอกว่าน้ำตาไหลนะก่อน
น้ำตาไหลเลยนะฮะชื่นใจนะ
อ๋อคนอื่นพูดก่อนได้ไหมคะ
โอ้โหคุณแอน มันตื้นตันนะมันตื้นตันนะเห็นแล้วตื้นตันมากคุณแนมครับ
ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆชงขอพลอยกันครับ รู้สึกฉ่ำหัวใจครับ รู้สึกว่า ตัวเองตอนตอนมหนึ่งอ่ะเรายังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยครับ
ดีดลูกแก้วอยู่ผมรู้
ใช่ครับแล้วรู้สึกว่าทุกคนมีความสุขคณะกรรมการทุกคนหันไปมองแล้วบอกนี่แหละใช่แล้วก็ อย่าหยุดเล่นดนตรีนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่หยุดเนี่ยชีวิตพวกคุณไปได้สวยแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหพลังมันอยู่กับเราด้วยเนาะน้องให้พลังกับเรามากนะฮะ พี่นิกมีอะไรอยากจะคุยด้วยไหมฮะพี่นิก
ต้องคุยกันเป็นชั่วโมงเลย
<laughs>
ก็ เนี่ยกระดาษคอมเมนต์ไม่พอเขียนนะฮะ
โอ้โห คืออะไรมันจุติเหรอฮะหรืออะไรบกพร่องเหรอฮะหรืออะไร
คือวันนี้ก่อนที่จะมาตัดสินเนี่ยพูดกับตัวเองในกระจกว่าอย่าทำตัวเป็นนักวิชาการ
ครับ
ให้ทำตัวเป็นคนดู นะครับ แล้วเราจะรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงที่วงส่งออกมา วันนี้น้องได้ใจพี่ไปเต็ม
โอ้
ๆเรียกว่าน้องได้ไหมเรียกว่าน้องได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับได้ครับน้อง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 ของลูกอีกทีหนึ่งครับพี่ครับ
ใช่โอเค
ฮะ
นะ เมื่อกี้เราได้พูดว่ามีวงวงหนึ่งสร้างมาตรฐานของวงมัธยม นะวงนี้ ทำให้มาตรฐานมันสูงขึ้นไปอีก
โอ้โห
เราพูดได้เลยว่าวงนี้เป็นวงเล็กพริกขี้หนูนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าเอากันจริงๆน้องไม่ได้เก่งทุกชิ้นหรอก นะครับ แต่วงที่จะได้ใจคนอ่ะบางครั้งมันไม่ต้องโชว์เหนือ แต่โชว์ความจริงใจ
เออ
น้อง จริงใจและตั้งใจมากพี่เชียร์สุดชีวิตเลย
โอ้ถ้ากำ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ได้เชียร์ในหน้าที่ของกรรมการนะ
เชียร์ในท่าที่คนดู
เชียร์ในหน้าที่ของคนดูและหัวหน้าค่ายเพลง
โอ้โห พี่ <laughs> หัวหน้าวงรีบยกมือไหว้เลยครับพี่นี่ครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะหัวหน้าวงอุ้ยเลิศอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> อ่ะคุณแอนครับหายร้องไห้แล้วเนาะอ่ะทำใจลื่นๆหน่อยฮะ
<laughs> มันเหมือนมันจะร้องหนักกว่าเดิม
โอ้
ค่ะเอ่อ คุณแอนขอบคุณ เด็กๆเอ่อที่ ที่ทำให้วันนี้แบบมันเป็นวันที่ดีของของพี่แล้วก็ไม่เอาของน้า <laughs> และทุกๆคนของป้า
ของป้าก็ได้ครับ
และทุกๆคนในที่นี้ค่ะ เอ่อเพิ่มเติมขอคอมเมนต์นิดนึงเนาะลูกเนาะ เอ่อนักร้องนำ แข็งแรงเสียงแข็งแรงกว่านี้อีกนะลูก อยากสอน <laughs> อยากบอกถ้าเราเจอกันข้างนอกอยากรู้อะไรเดินเข้ามาหาพี่นะเอ้ยเดินเข้ามาหาน้านะ <laughs> อยากบอกอยากอยากอยากจะโค้ชให้มากเลยว่าแล้วหนูจะมีจะมีกำลังเสียงที่เอาคนดูอยู่นะคะสิ่งที่สิ่งที่คุณแอนชอบอีกอย่างหนึ่งของทีมนี้ คุณแอนชอบ ความเชื่อ ที่ทุกคนมีให้กับดนตรี มองไปในแต่ละตำแหน่งในแต่ละ part พี่แนนไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเด็กเล่นดนตรีอ่ะมันเหมือน มืออาชีพเล่นดนตรีเพราะความเชื่อเรามันเชื่อไปแล้ว
สุดยอด
มันเชื่อไปแล้วว่าเราคือนักดนตรีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณแอนนะฮะ คุณแอนอยากจะสอนนักร้องนำจากตัวตัวใช่ไหมครับเรียนเรียนฟรีใช่ไหมครับเรียนฟรี
มาเลย
อ่าไปเรียนฟรีกับคุณแอนคุณแอนบอกแล้วเรียนฟรีกับคุณแอนเอาให้เต็มที่นะฮะเอาละนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยฮะคณะกรรมการคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วคุณรู้ไหมว่าพี่หนุ่มกำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้คันปากอยากจะพูดมากพี่หนุ่มพี่หนุ่มสักหน่อยเอาผมให้พี่หนุ่ม
มาเลย
ครับ
หน่อย
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ คือส่วนตัวผม ดูในฐานะคนดูผมมีความสุขมากนะครับ
ครับ
คือผมและพี่ๆอีกสองคนนั่งดูกันด้วยความตกใจว่านี่เด็กมหนึ่งจริงเหรอ
หมอหนึ่ง
คือ sound balance Sound balance วงก็ดีครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อมาตลอดว่าการ entertain บนเวทีที่ดี บางทีไม่ต้องพยายาม ขอเสียงคนดู ขอมือคนดู แค่เข้าถึงเนื้อเพลง แค่เข้าถึงเพลงเพลงนั้นจริง ๆ เหมือนที่น้องๆทำคนดูก็สนุกเองได้เก่งมากครับผม
โอ้ย สุดยอดนะสุดยอดนะฮะมีลุ้นนะนะครับ หัวหน้าวงมีอะไรจะพูดไหม
ก็ พวกผมนะครับชงโคบอยขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่คอยเชียร์พวกผม นะครับ แล้วถึงพวกผมจะเป็นเด็กนะครับ แต่พวกผมก็ไม่กลัวใครนะครับ อ่า
<laughs> เต็มที่จริงๆสุดยอดอ้าวเป็นกำลังใจให้กับพวกเขานะฮะนี่คือน้องจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับช่องคอบอย สุดยอดนะ